สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราก็มีสินค้าจะมารีวิวกันอีกแล้วนะ โดยสินค้าในวันนี้เราได้มาจากร้านนี้ ก็เดี๋ยวเราจะใส่ลิงก์สำหรับสั่งซื้อสินค้าไว้ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอ และถ้าหากเพื่อนๆคนไหนสนใจ ก็สามารถตามไปสั่งซื้อกันได้เลย และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการแกะตัวพัสดุกันก่อนเลยดีกว่า และนี่ก็คือรูปร่างหน้าตาของตัวพัสดุนะ สังเกตว่าเป็นกล่องค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว และสำหรับสิ่งที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในตรงหน้าขณะนี้ก็คือ หมวกกันน็อคเต็มใบ ยี่ห้อ NXRD โดยส่วนตัวเราคิดว่าน่าจะอ่านว่า NXRD นะ ซึ่งถ้าหากเราอ่านยี่ห้อไม่ถูกก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะ ก็สำหรับรายละเอียดที่ร้านค้าบอกมาเนาะ ก็จะเป็นวัสดุเนี่ย จะเป็นวัสดุ ABS ขนาดศีรษะของผู้สวมใส่ก็คือมีขนาดตั้งแต่ 56 เซนติเมตร ไปจนถึง 62 เซนติเมตรนะ แล้วก็เขาบอกว่าหมวกกันน็อกตัวนี้มีช่องระบายอากาศทั้งด้านบนและด้านล่าง ทำให้ไม่อับชื้น อีกอย่างหมวกกันน็อกนี้เป็นเลนแบบ 2 ชั้นนะ ก็เรามาดูตัวจริงกันเลยดีกว่า มา นี่นะ รูปร่างด้านข้างของตัวหมวกกันน็อกก็จะมีดีไซน์ลักษณะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็คือในส่วนของด้านหน้า ด้านหน้าก็จะมีลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้เลย แล้วก็ด้านข้างอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ และข้างในก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะ เป็นแบบนี้เลย สิ่งสำคัญเลยสำหรับหมวกกันน็อก มันก็ต้องมีมาตรฐานความปลอดภัยใช่ไหม หรือที่เรียกอีกอย่างว่ามอก.นี่เห็นไหม เขามีการแปะไว้นะว่าเขาได้รับมอก.นี่ตรงนี้ได้มอก.แล้วก็มีสติกเกอร์ QR code ด้วย ก็คือสำหรับมาตรฐานความปลอดภัยมอก.สมัยนี้ใหม่เนี่ย จะต้องมีตา แล้วก็ต้องมีสติกเกอร์ QR code นะ ที่เราหามา นี่ที่ตัวหมวก เห็นไหม ที่ด้านหลังของตัวหมวก เขาก็มีแปะไว้ QR code แล้วก็มีชื่อบริษัทใช่ไหม ชื่อบริษัทนะ และทีนี้ในส่วนที่เขาบอกไปเนาะ มีช่องระบายอากาศ นี่ตรงนี้ ความอับชื้น นี่ด้านหน้า แล้วก็มีด้านบน ใช่ไหม ด้านบนอย่างที่เขาเปิดบอกไป นี่เปิดปิดได้ แล้วแต่เราเลย ตรงนี้ก็จะเป็นชิลด้านหน้าอ้อแล้วสังเกตนะ เขาจะมีคำเตือนนี่นะ ก็อย่าลืมแกะเนี่ยติ๊กเกอร์ออกด้วยก่อนใช้งาน ทีนี้เรามาดูในส่วนตรงนี้เห็นไหม เขาก็จะมีรายละเอียดบอกไว้เนาะว่าเป็นหมวกนิรภัยสำหรับผู้ใช้รถจักรยานยนต์ ก็จะมีชื่อสินค้าเนาะนี่ก็คือชื่อสินค้าของเขา ก็จะเป็นชื่อสินค้าตามนี้เลย โดยตัวนี้เป็นไซส์ M เนาะ58 เซนติเมตรแล้วก็เป็นแบบเต็มใบปิดหน้า ชนิด ไม่ป้องกันคางนะ แล้วก็น้ำหนักนี่เขาจะบอกน้ำหนักมาเลย ผู้ผลิตบริษัทผู้ผลิตก็บอกมา เป็นวันเดือนปีที่ผลิต นี่ไง ก็จะเป็นปี 2024 เดือน 11 วันที่ 20 แล้วก็นำเข้าโดยบริษัทไบร์ท เทรดดิ้งจำกัด ก็อ๋อมีอีกหนึ่งบริษัทมานำเข้านะ อันนี้ข้างบนคือบริษัทผู้ผลิต แล้วก็อีกบริษัทหนึ่งมานำเข้า เขาก็จะมีสถานที่ชัดเจนนะ มีที่อยู่ชัดเจน พร้อมระบุเลยเนี่ย เลขที่ห้องถนนต่างๆ ระบุมาให้เรียบร้อยเสร็จสรรพ ก็เรียกว่าได้มาตรฐานเลยแหละ เพราะระบุผู้นำเข้ามาด้วย ก็ต้องผ่านการตรวจสอบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าแบบนี้ ข้อแนะนำเขาก็จะมีข้อแนะนำเนาะ ต้องเพื่อการปกป้องสูงสุด หมวกกันน็อกต้องสวมเข้ากับศีรษะอย่างหนาแน่น โดยใช้สายรัดคางอย่างหนาแน่น เราค่อนข้างเห็นบ่อยเนาะ คนใช้หมวกกันน็อกอ่ะ ส่วนใหญ่บางทีก็ไม่ยอมรัดคาง แล้วทีเนี้ยถ้าเกิดแบบมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจริงๆอ่ะ มันมีโอกาสมากๆเลยนะ ที่หมวกกันน็อกจะกระเด็นหลุดออกจากศีรษะเราอ่ะ ก็เปรียบเสมือนไม่สวมใส่หมวกกันน็อกอยู่ดี ถ้าหมวกกันน็อกกระเด็นหลุดออกไปเนาะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมรัดคางด้วยนะ จำเป็นนะ จำเป็นการรัดคางเนี่ย แล้วเขาก็จะมีคำเตือนมาให้เนาะ เนี่ยอย่างแรกเลยเห็นไหม เป็นอันดับแรกเลยคือต้องใช้สายรัดคางทุกครั้ง ต่อมาเขาก็บอกว่าไม่ควรสวมหมวกนิรภัยที่ได้รับการกระแทกอย่างรุนแรง กลับมาใช้อีก ก็คือถ้าหมวกมันมีการกระแทกอย่างรุนแรงอ่ะ ก็คือมันจะเสียโครงสร้างเนาะ ก็ไม่ควรนำกลับมาใช้นะ แล้วก็ไม่ควรใช้กับเด็กอายุต่ำกว่า2ขวบ ก็แน่นอนอยู่แล้วแหละ เพราะขนาดของศีรษะเด็กเนาะ มันน่าจะเล็กอ่ะ มันก็ทำให้หลุดได้แน่ๆ ต่อให้สวมใส่สายรัดคางก็เถอะ มีโอกาสที่จะหลุดอยู่ดี แล้วก็นี่ไง เขามีสุดท้ายควรเปลี่ยนหมวกนิรภัยใบใหม่อย่างน้อยทุก5ปี ประมาณนี้ แล้วก็ราคาระบุณจุดขาย ก็ต้องบอกว่าสำหรับหมวกนิรภัยตัวเนี้ย ราคาไม่แพงนะ บอกเลยว่าราคาไม่แพง ถือว่าใช้ได้ใช้ได้สำหรับราคา ทีนี้ในส่วนตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ถ้าเราลองเปิด เดี๋ยวทีนี้เรามาลองเปิดตัวชิว เปิดขึ้นซะหน่อย เห็นไหม มันเป็นชิว2ชั้นนะ เนี่ย ตรงเนี้ยก็จะเป็นชิวอีกทีหนึ่ง สังเกตได้ว่าตรงนี้ก็มีชิวกันอีกทีหนึ่ง ก็อย่าลืมแกะสติกเกอร์ตรงนี้ออกก่อนใช้งาน แต่สำหรับรุ่นนี้เราสังเกตว่าชิวตรงนี้จะต้อง ดันขึ้นดันลง เก็บขึ้นเก็บลงเองเนาะ ปกติบาร์ ถ้าเป็นรุ่นที่ราคาสูงๆหน่อยอ่ะ เขาจะมี option เป็น เกี่ยวด้านข้างเนี่ย สามารถดันขึ้นดันลงจากตรงนี้ด้านข้าง พอเวลาดันลงมันก็จะ เปิดปิดตัวชิลข้างในเนี่ยได้เลย แต่อันเนี้ยจะต้องอาศัยการดันเองจากข้างในไม่มีด้านข้างนะ เรามองดูแล้ว ด้านนี้ก็ไม่มี เพราะว่าเนี่ยเขาทำบากเล็กๆมาตรงเนี้ยเพื่อให้เราไว้ดันขึ้นดันลงเนี่ยบากเล็กๆตรงเนี้ย <laughs> เพราะถ้าเป็นรุ่นที่ราคาสูงกว่านี้ก็อย่างที่บอกแหละเขาจะมีตัวดันอยู่ด้านข้าง แล้วตรงเนี้ยก็จะไม่มีบากมาแบบนี้ เปิดปิดได้ ทีนี้มาดูส่วนของด้านในกันหน่อย ด้านในก็เป็นโฟม ถ้าเราสัมผัสเนาะก็เป็นโฟม แต่ส่วนตรงเนี้ยจะเป็น เรียกว่าอะไร เป็นฟองน้ำ เป็นฟองน้ำนะ ด้านข้างตรงนี้ก็เหมือนกัน เป็นฟองน้ำ ตรงเนี้ยในส่วนของตรงพวกเนี้ยก็จะเป็นโฟม ก็หนาพอประมาณ เรียกว่าใช้พอประมาณ เรียกว่าใช้ได้ ความหนาก็คือใช้ได้ แต่ถ้าเป็นหมวกแพงๆ เขาก็จะโฟมหนากว่านี้ เราเคยมีอยู่เหมือนกันอีกใบหนึ่ง ก็จะหนากว่า แต่สำหรับอันนี้ก็คุ้มค่าสมราคา และอีกอย่าง มันก็ต้องผ่านมาตรฐานมอก.มาแล้ว ยังไงก็ปลอดภัยแน่นอนการได้มาตรฐานมอก.เนาะ อย่างที่เราทราบๆกัน ก็คือเป็นเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็เราก็ได้ลองสแกน QR code ที่อยู่ใกล้ๆกับเครื่องหมายของมอก.แล้วเนาะ ซึ่งเขาก็จะพาไปที่เว็บไซต์ของสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม หรือสมอ. หรืออีกอย่างหนึ่งที่เราจะเห็นเนาะ ก็คือ อ่านว่าอะไรดี ทิซิตได้ไหม เพราะมัน TISI เนาะ ซึ่งเขาก็จะมาโผล่ที่เว็บนี้ โดยก็จะแสดงข้อมูลผู้ได้รับใบอนุญาตอ่ะ ก็จะมีรายละเอียดต่างๆ เป็นที่เรียบร้อย ก็เดี๋ยวเราจะใส่ลิงก์ของ QR code ที่เราสแกนได้จากหมวกใบนี้เนาะ ก็เผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถตามเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมได้เลย แล้วก็สำหรับหมวกรุ่นเนี้ยก็จะมีทั้งหมดอยู่ 3 สีเนาะ ก็คือสีแดงก็คือสีที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงหน้านี้เลย แล้วก็สีส้ม อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีเขียว โดยส่วนตัวเรามองว่า หมวกกันน็อกใบนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะ กับราคาที่จ่ายไปพอได้หมวกกันน็อกเต็มใบที่มีชิล2ชั้นด้วย สำหรับผู้ใช้งานทั่วไปอ่ะ หมวกกันน็อกแบบนี้เราคิดว่าก็น่าจะเพียงพอเนาะ แต่ถ้าใครที่ ใช้งานรถที่ทำความเร็วสูงๆ อาจจะเป็นพวกอะไรเดีย บิ๊กไบค์เนาะ อะไรแบบเนี้ย ก็คงจะต้องเลือกหมวกกันน็อกที่ราคาสูงกว่านี้ เพื่อเป็นการ save ตัวเองเนาะ หากเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา ก็จะได้ปลอดภัย เพราะชีวิตของคนเรามันไม่มีอะไรมาทดแทนได้เนาะ ยังไงเราก็ต้อง save ตัวของเรา ไว้เป็นดีที่สุด ก็สำหรับเพื่อนๆทุกคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนาะ ก็อย่าลืมสวมหมวกกันน็อก แล้วก็ รัดสายคาดคางด้วยนะ อันนี้ถือว่าจำเป็นมาก เพราะว่ารุ่นน้องเรา ก็มีประสบการณ์โดยตรง คือก็ได้รับอุบัติเหตุ แต่ว่าเขาสวมหมวกกันน็อกนะ แต่ปัญหาคือเขาไม่ได้รัดสายคาดคาง ก็เลยทำให้หมวกกระเด็น แต่ยังโชคดีที่เขาไม่ได้เป็นอะไรมาก ยังไงเราก็ย้ำอีกทีเนาะ สวมหมวกกันน็อก แล้วก็รัดสายคาดคางให้เรียบร้อย มันช่วยเราได้มากจริงๆนะ แล้วก็อย่าลืมคลิกลิงก์เข้าไปดูเนาะ เพราะว่าร้านเนี้ยเขายังมีหมวกกันน็อกอีกหลายรุ่น มีรุ่นเท่ๆด้วยนะ ที่แบบเปิดด้านหน้าขึ้นไปเลย อันนี้ก็น่าสนใจ และราคาก็ไม่แพงด้วย ลองเข้าไปดู ลองเข้าไปดู สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ แล้วไว้พบเจอกันใหม่ ในคลิปวิดีโอถัดไป สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย ก่อนใช้งานอย่าลืมแกะสติกเกอร์ทั้ง2ชั้นออกด้วยนะ และข้อสำคัญอย่าลืมรัดสายรัดคางทุกครั้งที่สวมใส่หมวกกันน็อกนะ เพื่อความปลอดภัยนะทุกๆคน